ครูตื่นมาบอกว่าปวดหัวนะคะ มีไข้ 37.8 องศา คาดว่าวันนี้ริคุก็คงน่าจะต้องอยู่บ้าน วันนี้นี่นะก็เดินไปโรงเรียนคนเดียวนะลูก เดี๋ยวมาเดินไปด้วยนะ โอเค ส่วนริคุก็พักผ่อนอยู่บ้าน เพราะว่าถ้ามีไข้แล้วไปโรงเรียนเดี๋ยวยังไงคุณครูเขาก็ต้องโทรมาบอกให้ไปรับอะค่ะ อันนี้ไข้ไม่สูงมาก แต่ก็นอนพักไป
That you would be leaving me just like the winter snow. Tell me and be honest. Tell me, should I've known that you'd be leaving me so painfully quiet and slow.
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย
I try my best to move on, to let go.
เมื่อเช้าคือฝนตกหนักมากนะคะ มาอย่างแรง และตอนนี้ดูค่ะ โอ้โห ร้อนมากค่ะ โอ้ย สับสนกับอากาศมาก อันนี้คือเดี๋ยวออกไปข้างนอกธนาคารทำธุระแป๊บหนึ่งนะคะ มากันที่ธนาคารนาโกย่าเหมือนเดิมนะคะ สัปดาห์นี้ก็จะแบบว่ายุ่งกับงานร้านนะ เพราะว่าจะต้องเคลียร์พวกบัญชีต่างๆอะ คือก็ยังทำไม่เสร็จเลยนะ คือยังไม่ได้ส่งไปให้นักบัญชีของเราเลยนะคะ เขาก็จะแบบว่าแล้วค่ะเนี่ยทำไมไม่ส่งอะไรให้เขาสักที คือทำอะไรไม่เสร็จสักทีอะ มัวแต่พาเด็กไปเที่ยวเล่นอีกด้วยนะคะ มันแบบหลายๆสิ่งอะค่ะ ก็เลยว่าเนี่ยเดี๋ยวตอนนี้จะเคลียร์ทุกอย่างให้เสร็จก่อน แล้วก็บ้านก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลย รอสักวันพฤหัสถ้ามีเวลาก็จะเริ่มไปนะคะ ก็ไม่รีบค่ะ ไม่รีบเพราะว่าแก๊สก็ยังไม่มาทำเลยนะคะ คือมันแบบเหมือนรอคิวนานอะไรด้วยค่ะ ก็เลยตอนนี้ก็อาจจะไม่ได้เห็นทำกิจกรรมอะไรมาก เพราะว่าขอตัวไปทำงานก่อน เน้นทำงานก่อนนะคะ งานเยอะมากเลย กองท่วมหัวมาก แล้วก็มาจ่ายบิลที่ Family Mart นะคะ แล้วก็ซื้อของที่นี่ด้วยเลยค่ะ เช่นแบบพวกนมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ซื้อที่นี่เลย เพราะว่าคือขี้เกียจไปซูเปอร์ค่ะ ร้านสะดวกซื้อมันก็คือตามชื่อนะคะ สะดวกจอดรถเข้ามาหยิบซื้อได้เลย ถ้าไปซูเปอร์มันต้องเข้าไปข้างในไปกว่าไปต่อคิวมันหลายอย่างอะค่ะ คือของในร้านสะดวกซื้อนี่มันก็จะแบบราคาแพงกว่าในซูเปอร์นะคะ แต่ก็อย่างที่ว่าก็เรียกว่าซื้อความสะดวกอะค่ะ เนื่องจากอากาศร้อนนะคะ ก็ไอติมขาดไม่ได้ค่ะ
That you'd be leaving me so painfully Quiet and slow.
ช่วงนี้เขามีแบบขนมฮาวายนะคะธีมฮาวาย ก็เหมือนซื้อเยอะนะคะ ส่วนใหญ่ก็ชอบซื้อเยอะทุกที คือที่เราซื้อที่ Family Mart นี่ไม่ใช่อะไรนะ เพราะว่าใช้ point ได้ค่ะ คือปกติแล้วอะมีจะเป็นคนที่ใช้บัตรเครดิตเป็นหลักใช่ไหมคะ แล้วมันก็จะแบบมี point สะสม เราก็เอา point นั้นมาซื้อของที่ Family Mart นะคะ พวกนี้ก็คือเท่ากับว่าใช้แต้มแลกมาหมดค่ะ ไม่ต้องเสียเงินเลย แล้วก็ซื้ออันนี้มากินนะคะ บะหมี่เย็นค่ะ เพราะว่าต้องรีบเร่งหน่อยนะคะ รีบกินรีบทำงานต่อ นี่นะกลับมาแล้ว อ๋อ มีการบ้านเหรอลูก การบ้านเอามาให้ริคุเหรอ แล้ววันนี้นะจะไปไหนหรือเปล่าเนี่ยคะเนี่ย ไปเที่ยวกับเพื่อนเหรอคะ ร้อนใช่ไหมเนี่ย หน้าแดงเลยลูก ล้างหน้าก่อนไหมดูสิ หน้าแดงเลย หน้าแดง หน้าดำไปหมดแล้ว มันร้อนไงค่ะ กลับบ้าน ส่วนริคุเดี๋ยวหนูลองวัดไข้อีกรอบนึงดูนะว่ามันเป็นยังไงดีขึ้นแล้วไหม จะกินไอติมเหรอกินได้แหละกินเลย มาม่าซื้อมาให้พวกหนูแล้วแหละ
なあ、でガツンとみかん好きだから食べよう。
เมื่อเช้าฝนตกหนักนะคะ ก็ไม่ค่อยได้วิ่งอะไรเท่าไหร่ค่ะ รีบเข้าบ้าน นี่ตอนเย็นโอเคละ เล่นได้เลย แล้วดูอ่ะกินน้ำทีนึง โอ้โห หน้าเปียกไปหมดเลย กินแบบใด โอ้โห กินน้ำแบบไหนลูก เอากินทั้งหน้าเลย โอ้โห ล้างหน้าไปด้วยเหรอลูก เนี่ย แล้วพอออนเล่นน้ำเสร็จก็มาเช็ดหน้ากับมาขามามา โอ้ย หน้าเปียกมาก กางเกงมาเปียกหมดเลย วันนี้ก็ถือโอกาสมาแนะนำ Japanbb tour อีกรอบหนึ่งนะคะ คือคราวนี้โอเคละ ลงตัวแล้วรู้แล้วว่าจะทำแนวไหนยังไง <laughs> คือจะแบ่งเป็น2แบบนะคะ ก็คือแบบทัวร์แถวบ้าน คือมาแบบเจอกันที่สถานีฟุตโซ แล้วก็บีก็พาทัวร์แถวบ้านเนี่ยค่ะ โดยรถคันใหญ่นะคะ แล้วบีขับเอง แล้วก็เป็นไกด์เป็นทัวร์เองหมดเลย คืออยากไปตรงไหนที่เคยดูในคลิปที่มันไม่ได้ไกลบ้านประมาณสักแบบไม่เกิน 10-20 กิโลค่ะ ก็จะพาไปได้หมด เป็นทัวร์แบบใช้ระยะเวลาประมาณสักไม่เกิน 5-6 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะสักประมาณเริ่มทัวร์ที่ 10 โมงถึง 4 โมงเย็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็พอดีเด็กๆกลับบ้าน อันนี้ก็คือใครที่อยากจะมาเล่นกับน้องแมวหรือว่าน้องหมา หรือว่ามาเจอเด็กๆ ถ้าเด็กๆเขาอยู่บ้านนะคะ ก็สามารถมาได้ค่ะ ที่ที่จะไปก็เช่นแบบ ปราสาทอินุยาม่า ปราสาทกิฟุ หรือว่าจะไปลิตเติ้ลเวิลด์ เมจิมุระ หมู่บ้านเมจิ หรือว่าจะแนวสวนสนุกอะไรก็ได้หมดเลยนะคะ ที่อยู่แถวๆนี้หรือว่าสวน หรืออควาโตโตกิฟุ อควาเรียมน้ำจืด หรือว่าจะไปชมทาวเวอร์พาร์คที่แบบขึ้นไปบนหอคอยอะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ Japanbb tour แถวบ้านนี่ก็จะอยู่ที่ 19,900 เยนนะคะ อันนี้คือรวมทุกอย่างแล้วค่ะ จ่ายแค่ 19,900 เยนเท่านั้นนะคะ รวมค่าน้ำมัน ค่ารถ ค่าไกด์ ค่าทุกสิ่งแล้วค่ะ แล้วก็รถเนี่ยจะนั่งได้ รถเมล์นั่งได้ 8 คนนะคะ เพราะฉะนั้นก็มาได้แบบ 4-5 คนก็ได้ค่ะ ก็ราคาเดิมนะคะ 19,900 มาเป็นหมู่คณะก็ได้ หรือจะมาคนเดียวหรือ 2 คนก็ได้ค่ะ แล้วก็อีกทัวร์นึงนะคะ คือทัวร์แบบทัวร์ยาวอ่ะ ทั้งวัน one day trip เลยนะคะ แบบไปไกลๆเลยค่ะ ก็อย่างเช่นจะไปที่ชิรากาวะโก หรือว่าจะไปเมืองทากายาม่าอะไรอย่างงี้นะคะ ก็จะพาไปโดยบีไปรับจากที่โรงแรมในแถวนาโกย่า หรือว่าโรงแรมที่อยู่ในบริเวณจังหวัดไอจิก็ไปได้รับได้หมดค่ะ แล้วก็จะใช้เวลาตั้งแต่ 9 โมงไปจนถึงทุ่มหนึ่งอะไรอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็ไปส่งที่โรงแรมเหมือนเดิมค่ะ เรียกว่าค่อนข้างฟรีสไตล์มากเลยนะคะ จะไปที่ไหนก็ได้แค่บอกมาบีก็สามารถจะขับรถแล้วก็พาไปได้หมดค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็นั่งได้ประมาณสัก 5-6 คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็โอเค หรือว่าจะคนเดียว 2 คนก็ได้นะคะ อันนี้จะอยู่ที่ 65,000 เยนต่อวันนะคะ ก็รวมทุกอย่างแล้ว ค่าทางด่วน ค่าน้ำมัน ค่าไกด์ ก็คือรวมทุกอย่างก็บีนี่แหละค่ะที่เป็นคนนำเองนะคะ แล้วก็เป็นคนพาไปหมดเลย ตอนนี้ก็มีคนเริ่มจองเข้ามาแล้วนะคะ ก็สามารถทักทายเข้ามากันทาง LINE นะคะ หรือทางเพจก็ได้ค่ะ ว่าจะจองวันไหนอะไรยังไงค่ะ ถามได้หมดค่ะ หรือว่าจะให้บีช่วยแบบคิดให้ก็ได้นะคะ ว่าอยากจะไปแนวไหนอะไรยังไงค่ะ หรือว่าจะคิดมาเองก็ได้ว่าจะให้พาไปที่ไหนนะคะ หรือถ้าแบบเด็กๆเขาปิดเทอมนะคะ อยากให้เด็กๆไปด้วยก็สามารถบอกได้ค่ะ มีไกด์เด็กด้วยนะคะ ไกด์เด็กก็พร้อมจะพาไปค่ะ ใครสนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาทาง LINE ได้เลยนะคะ หรือทางเพจก็ได้ค่ะ คือแบบอะไรที่เราทำได้เราก็ทำหมดนะคะ มีงานอะไรให้ทำทำหมดค่ะ จะเป็นล่ามก็ได้นะคะ จะเป็นล่ามทางโทรศัพท์หรือว่าทาง LINE อย่างนี้ก็รับนะคะ สรุปง่ายๆคือรับทุกงานค่ะ แม้ว่าริคุจะหยุดเรียนนะคะ ก็ได้การบ้านมา มานั่งทำไปส่งคุณครูพรุ่งนี้ อะไรคะ ลูกเวล น้องเวลเอ้ย น้ำหมาคงต้องแบบหาอาหารเสริมมาให้หนูกินนะ หนูผอมเกินนะลูก อะไรครับ คนนี้ก็ขี้อ้อนอีกคนนึงเนาะ
They say time is a healer, just you wait and see. The problem is for me, I'd need an eternity. So tell me and be honest.
ขู่กินยาพาราสำหรับเด็กอีกนะคะ โอ้ยกินได้นิดเดียว
久しぶりだもん、久しぶり。
อ๋อเหรอ ไม่ค่อยได้กินยาเนาะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยค่ะ จ้าเน
Painfully quiet and slow. I try my best to move on, letting go. Letting go. Tell me shit I know.